ไปฟังเพลงให้ผมไป คือฮอดหลายเมียเพิ่นน่ะ ไปฟังให้ไปครับ กำหนดเปิดวงวันเดิมไหมครับ เปิดวงวันเดิม ทุกคน อีหยังสิเกิด อย่าพึ่ง คือถ้ายังไม่มีอะไรที่ชัดเจนน่ะ เราอย่าเอากระแสปากต่อปากมา
4 ทุ่มครึ่ง
ถ้างั้นเราก็จะเสียแผนหมด 4 ทุ่มครึ่งไปถ่ายรูปใช่ไหมครับ ให้มันเกิดขึ้นก่อน เฮาก็จั่งเปลี่ยน มันไม่ได้ยาก มันไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างปกตินะฮะ เฮาอย่าฟ้าวตีตนไปก่อนไข้ อีหยังก็คือกัน พี่กนกทิพย์บอกว่าถ้ามีกาแฟเด็ดๆ ขอบคุณมากครับ หนังสือกาแฟเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอาไปไว้ที่ร้านนั่นแหละครับ เอาไปไว้ให้ลูกค้าอ่านด้วย ขอบคุณพี่น้ำตาลครับ เหมือนพี่บอยเพิ่งตัดผมไป ผมยาวเร็วมาก ผมเป็นคนผมยาวเร็ว เล็บยาวเร็ว ผมยาวเร็ว ฟันก็ยาวเร็วครับ ป๊าด เป็นตามาไลฟ์อยู่เด้นี่ ตั้ง 2,000 คน 4 ทุ่มเหรอ นานๆ ครั้งมาได้มานั่งคุยกันแบบนี้เนาะ ถ้าไม่ได้ออกงานมาแบบนี้ก็ไม่ได้มาคุยกันแบบนี้หรอกทุกคน นอกจากเวลาที่ผมขับรถหรือเวลาที่มางานแบบนี้แหละ ถ้าอยู่ที่บ้านจังซี่ก็สิมีแต่เวียก ซื้อเสื้อให้หน่อย กดลิงก์ที่ปักหมุดนะ เสื้อปีที่ 10 หมอลำใจเกินร้อยมีสองสีให้เลือก นี่เลยครับ มีสองสีให้เลือก หนึ่งตัว 259 บาท แต่ถ้าใครซื้อสองตัว 500 ถ้วนนะครับ แล้วก็ส่งฟรีด้วยทั่วประเทศ ยศกรีด ฟังทั้งวันและจะฟังทุกมื้อครับ อยากผมเรียบแบบพี่บอย เอา อันนี้เขาเซ็ตผมนี่นี่ ซื้อบอสแคร์มาใช้สิ คึดฮอดหลายอ้ายนั่นคึดฮอดหลาย นอนมือก่ายหน้าผากทั้งคืน คึดฮอดหลายอ้ายจนหลงสะอื้น คึดฮอดหลายจนหลงสะดุ้งตื่น คึดนำขวัญยืน คนที่เป็นเมียเพิ่น แก้มเปิ้นเวินอ้ายนั้นคอยจอบส่อง ลอยอ่องลองหัวใจสะเวิน โอ้เมียเขาสั่งมางามเปิ้นเวิน โอ้เมียเขาสั่งมาสูงจนเทิน อ้ายโตกระเทินยามเห็นเจ้าเดินมา อ้ายเขินอีหล่าจนว่าไปบ่เป็น ที่สำคัญต้องเข้าไปเล่นแผ่นเสียงเยอะๆด้วยนะ มันเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มนะ ทั้ง IG Twitter YouTube Short แล้วก็แฟนเพจ เพจ Facebook ต่างๆ ไม่ใช่แค่ใน TikTok นะฮะ ผมหนามาก น้องช่างเขายังบอกเลยว่าผมแบบ พี่บอย ผมหัวไม่ล้านเลย